ระเบิดยักษ์ยุคสงครามโลกระเบิดระหว่างปลดชนวนประเทศโปแลนด์ปลดชนวนระเบิดตกค้างจากสงครามโลกครั้งที่สอง ที่บริเวณเปียดแคนอลนอกตัวเมืองสวีนัชชี ทางตะวันตกเฉียงเหนือของโปแลนด์ ซึ่งในอดีตเคยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศเยอรมัน โดยคาดว่าระเบิดดังกล่าวถูกทิ้งโดยเหล่ากองทัพอังกฤษเมื่อปีค.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เพื่อเป็นการโจมตีเรือลาดตระเวนของฝ่ายเยอรมัน และเพิ่งถูกค้นพบเมื่อปีที่แล้ว ในระหว่างการขุดลอกใกล้ท่าเรือ เพื่อความปลอดภัยทางการได้อพยพชาวบ้านราว เจ็ดร้อยห้าสิบ คนในรัศมี สองจุดห้า กิโลเมตรจากระเบิดออกไปอยู่ในศูนย์พักพิง และสั่งระงับการจราจรทางน้ำในช่องแคบและทางน้ำโดยรอบในรัศมี สิบสอง เมตรจากหน้างาน นายพลจีอาเซกอร์เลวานดอฟสกี้โฆษกกองเรือเล็กป้องกันชายฝั่งที่แปดให้สัมภาษณ์ว่ายังไม่เคยมีใครเคยปลดชนวนระเบิด Tallboy ที่อยู่ในสภาพดีและอยู่ใต้น้ำแบบนี้มาก่อน นี่จึงถือเป็นครั้งแรกของโลก หลังจากระดมผู้เชี่ยวชาญด้านกู้ระเบิดมาแล้ว ก็ได้ส่งนักประดาน้ำทหารเรือโปแลนด์ลงไปปลดชนวนระเบิด โดยทำการขุดส่วนที่เคลื่อนย้ายได้ออกไปก่อน และปล่อยส่วนตรงกลางเอาไว้ที่เดิม และจะใช้อุปกรณ์ทางไกลในการปลดชนวนระเบิด แต่ในระหว่างที่ดำเนินการอยู่นั้นจู่ๆก็มีการระเบิดขึ้น ระเบิดดันมวลน้ำขนาดใหญ่พุ่งขึ้นฟ้า โชคดีที่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บระเบิดดังกล่าวมีชื่อว่า Tallboy น้ำหนักกว่า ห้าพันสี่ร้อย กิโลกรัม มีความสูง หก เมตร และบรรจุวัตถุระเบิดอีก สองพันสี่ร้อย กิโลกรัม Tallboy ยังรู้จักกันชื่อว่าระเบิดแผ่นดินไหว เพราะอานุภาพรุนแรงขนาดทำให้เกิดแผ่นดินไหวย่อมๆ